สบายดีสวัสดีพี่น้องบนสุภูสุขคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับสาวน้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอันมาหน้าแต่ว่ามื้อนี้หันมาสวยเพราะว่าลูกไส้บ่สบายนะไห้ซอจะเป็นหยังเจ็บหูพี่น้องเป็นหูเห็นเดือนในหูออกแล้วก็เป็นตุ่มไห้ซอแห้งหลายพี่น้องเอ้ยบ่จักแนวเฮ็ดแล้วแหละลูกบ่สบายแห้งอุกใจแหละขอก็ได้จังเฮ็ดมาหักจำเป็นคันสิอยู่นำลูกผัดเวียงบ่แล้วก็ได้มาสวยเนี่ยก็ยาแต่ว่าลุงกับป้าเพิ่นหัวเขาก็เกี่ยวแล้วแล้วแหละมีแต่ว่ามื้อนี้สิมัดแล้วก็กองคันว่าลุงเพิ่นสิคนกับเพิ่นก็สิมาเอารถไถนี่แหละฟังเบิ่งพี่น้องคันบ่ได้คนมื้อนี้ก็มื้ออื่นแต่มื้อนี้สิมัดเอ้าแต่ว่าสิมาเฮ็ดกินสู่ลุงป้ากินเพราะสวยได้เด้อ้าวอ้าวโหลดออกบ่ได้เด้สิแกงปลาใส่หลอกแค่พี่น้องสู่เพิ่นกินเดี๋ยวสิมาถอกใส่กระตา
เตะคอเลยปะ
อ้าวขอเห็นได้มันหักสิโหลดออกเบิดละโอ้โอ้
ปลาที่ต้นนี่มันลง
ปลาปลามันลงมือละสิบละสาอยู่หั่นนะกันสาเอาแห้งหลายๆแล้วกว่าไง
ช้านะนะ
เออ
ใครป่ะ
ปลาหลายได้
ช้าบ่
ย่างอยู่ได้
ช้าบ่มันคันได้ช้าได้คลิปอีกแล้วฮะ
เดี๋ยวเดือเอาตัวใหญ่เนาะเรือตัวหน่อย
เอาตัวใหญ่แล้ว
ตายเลยนะตัวนี้
ตายเว้ยใกล้ตายว่าปลาบ่มีจริงว่าจะไปเก็บบักทั่วมาตามกินกับต้นดอกแค่
โอ้ยปลากระ
ว่าเดี๋ยวรถมาแล้วพ่อว่าหามาแต่มันควัดควัดในทางกันดิ
แต่แถทางเขาถมหมดเลยค่ะลื่นดอกไผ่ก็ได้
บ่แม่นนะเขาเอาเพื่อง
ทางเขาเอาเฟืองใส่หนะ
เริ่มก็ยังง่วงน้ำไทย
ใส่กระตาเลยมันจังบดอดโอ้ยสิแกงปลาคอใส่ดอกแค่
ฮะแกงปลาข้อใช่ดอกแค่ป้าแกงกระเบือมาเนี่ยป้าเจ้าผู้ชมไว้
ต้มแจ่วติแล้วลวงรอแค่เนาะ
อืมก็บอลายแล้วดิ
พอแล้วสะ
พอแล้ว
สิต้มแจ่วบานนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ลวงดอกแค่เอาเหรอวะอันยวงใส่
เอามาดิ
อ้าวโหลดออกอยู่หันบ่ได้นะ
จะได้จังลวกลอกให้ปลาก็ได้ใส่ลายปะ
หลายเติบแล้วมันให้มันลอยน้ำแสบแล้วเนี่ย
ขอยอยากให้พวกนี้ง่วงไงนี่แต่น้ำนี่
เฮ็ดสวยๆอยู่ฮะ
นี่ได้จังปลาตายก็เอามานี่
อ้าวอาปากใส่ไปย่อไปไว้ ไว้ไปละ
ปลาตัวมันตายหัวหันบ่เนี่ย
อืม สิไปต้มแจวแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ยอ้าวสมโลนออกอยู่หันบาทนี่ ป่ากะล่ะ ซ้ำสิได้กินเพราะเกลือขี้ดินอีรอบอีแหละเมื่อละ
เดี๋ยวพักบัวกันให้
บ่บ่ ไม่ใช่หยาอีกจังบ่สิแจวจังใช้ก็ได้ เราสิบ่ได้กินข้าวหยดข้านี่นะ รถไถผู้ใด
ถูกป้องมา ถูกไหมเลย
เดี๋ยวเรามาซอยอายแล้ว
ช่วยได้ได้หกสิบพันละ
อันนั้นได้หัวสิขาป่าเลยได้
แต่ต่อกันเนาะ
อืม
อ่ะรีวิวปลาจีกระปู
ปีงกระปูไม่ได้จีกระปู ใส่เกลือแล้วเนาะใส่เกลือใส่ปลาแดกก็
ยิ่งกระปู
เดี๋ยวกระปูย่ามนี้มันมันได้มันเขาหู ใส่ปลาแหลกเพียปลาแหลกนะไฮติ ปลาแหลก
มีหยอนได้พวก มีหยอนนะฮะ
เอามันก็บ่ไหลแล้วอะจองตาก มัน โอ้บ่สลาดปานใดได้ข่อยเนาะ จะว่าลามได้โพดนะมั้ย ข้างขึ้นให้หมอมันฟดพี่น้องหมอฟดจังสิใส่ปลาเลยจังสิดวงรอแค่ได้ แจวปลาอาหารบ่นี้ก็ได้ เมื่อวานนี้หัน
บ่ได้เอิ้นแจ้พวง
ฮะ
ปน อืม
ป่นติ
เออ
ป่นปลา เมื่อวานนี้กะปิ้งปลา ตอนเช้า ตอนเที่ยงปิ้งปลาแห้ง อาหารป่า หลายมื้ออยู่
กินข้าวกับตำหู้เมื่อวานนี้ ตอนเที่ยง
ตะบะฮูบ่ได้ แจ่วกบอ่ะนี่
เออ ตรงเว้นนะ
อืม ได้ฮะ
ปัด เอ๊ะจัด เอ๊ะชันไหม ใช่ปลานะปืนไหม
เดป่า
เจ้าจิตป่นบ่นี่
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ ปนเบิด เบิดเก็ตมันนี่แหละ
ว้าวค่อยบี้เอาไหมค่อยบี้เอาชีสมัน
เอาถ้วยมา
เอาด้วยเอาอย่างบี้เถอะ
บ่สิเอาเกล็ดมันออก
อุ้ยนั่งตามกล้องได้ไปนี่
มันยังหอนเดือหาย
ป้าเห็นอย่างไรนะอย่าล่างนะป้า
บ่ได้ล้างแล้วก็ให้น้ำจอดก่อนกว่า
นี่ดิ ห่อแม่นี่
หมอนึ่ง หมอน้อยมันราคาไล่หมู หมอใหญ่เนี่ย จองหมอนะแล่นไปลิ้นปะ เออเรือหมอน้อยหมอนึงอะแล่นไอ้แล่นมาในเฮือนหมอน้อยนั่นนึงราคาไล่ หมอนั่นขึ้นห้าแล้วโดดทับอยู่หัน
เขา
อ๋อน้องไปจ้อง
ว่ามัน ทาง
เขายากอ่ะ
หมอ วิวน่ะแพงมาไล่ทั้งหมู
แทงได้เลย
เช้านี้เขาเย็นเนี่ย แป๊บซี่ไม่เคยขวดให้ หมอไล่แต่เรานั่งนอนรับดู
เอาไว้เห็น
แล้วก็หาขวดมาอีกขวดนึงแล้วก็แบ่งจากของตัวเองให้มันซ้ำกันแล้วถือขึ้นไปให้อ้าย แพงกัน แล้วให้ต้นมาโอ้ยต้นแท้เด็กน้อยสองคนแล้วเย็นซะอีกบัดนี้มันหลาย
แต่มันแต่มันแบ่งทำกันนี่
แล้วเขามองเขามาขายกันนะโอ้บ่ซื้อดอกเขาว่า
มันบ่มีจังหวะเลย
เขาว่าเขาว่าเขาบ่ซื้อดอกบ่มีเงินหัวเฮ้ย
อืม
เขาว่าว่าเบิดเงินแล้ว
มันได้บักวิวนะ
เขาว่าเบิดเงินแล้วบ่ซื้อขนมอะไรบ่บ่ให้เบิด
ให้มีอยู่หันนั่นล่ะ
ซื้อขนมได้
หมู่เบิดเงินบ่ให้เบิดได้บอก นี่เอาเฟซมันออกเพียงเลย
ของมันยากแม่มันเลยเกาผมติดมือไป
มันบุมียอดติดเก้าอ่ะมันดึงแล้วนะเฮ้ยล่นมันล่นแต่ โอ้ปุ่มจำโปรตีนโปรตีนนี่
อยากยังกลัวถึงจะได้มั่งเลยแล้วเข้าเลย
ซื้อมากิน
ติดตรงนี้ดิ เดี๋ยวมันตะปาแล้ว
เอาไว้หัวมันเนี่ยเอาไว้เกลือม้าได้นี่
โอ้ย
ขาดทานเลย
ลวกหลอกแค่กินกับแจวป่าป่นปลามันก็แสบหมดแล้ว
สุดยอดเลยบอกว่า
สุดยอดแล้วอาหารบ้านเฮา
ต้มหมกบวบนี่นะ
มื้อแรกนี่คนสิซาปลาได้พี่น้องเอ้ย สิซาปลาได้มื้อแรกนี่
มันดำหมดแล้ว ใช่
คันว่าบ่เมื่อยก็ดอกดอกคันเมื่อยก็บ่ได้ซา คันบ่เมื่อยก็สิซา
แม่ว่าเอาโอ้ว้าวหรือบุทุกจะเถื่อ
เนี่ย
อ่าแล้วนะ
มาฮู้นะ
ทุกก็ได้
มาฮู้ตัวมันชุกบ่เอาอยู่บ้านนะ
ไอ้เนี่ย พวก แบ่งกับที่กัน
แย่งกันที่กันเย็น
โอ้ยเวียนมันได้สามโหจังเห็นมีดมึงเด้อตัวเด้อ เอาโอ้ไปอีสาง อันนี้นะนี่เขาเก็บขึ้นมาแล้วล่ะ พอพาลงไปตลาด
เออบ่ได้เก็บพากันนั้นมาได้หักซองอยู่เด้มื้อเช้านี่ก็ได้
หอมเลย
เออซองเบิ่งแล้วกัน
ฮะ
เดี๋ยวต่ออีก
เดียว
ได้ว่างกล้วยกับไม้ตับ
เฮา ตายคำว่าคือทอดหลายหูเฮาลอกลอกละลอกที่ถ้วยจะกินง่าย
เออคือ
เนาะเอียง
เขาลอกเลย เออคอยชน
ที่ใดแล้ววะนะโอ้นี่เนาะ
โลกเลย
เจ้าอย่าช่อน้ำมันนะเฮ้ย ตัดครึ่ง ให้รถก็ได้ลอกรถ เอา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 บ่ให้ดอกบ่ให้ดอกบ่ว่าบ่
ตัวน้ำ มันพุ่งชื่อดิ
หมู่ถามว่าลอกรถแหล่ตัวว่าบ่ให้ช่อเดียวเบิ่งเต็ง เดียวเบิ่งผัดหมู่ถือมีดตัวเองมันนอนขาควายห่างมันก็ตายแล้วว่าขาควายห่างตัวเองถือมีด
แทงน้ำมันนะเฮ้ยเฮ้ยลุงเด้อ
จ้าเขาคือทิมลงนี่
จานไปเลย
อ้าว
ลูกแล้ว
มันมีอะไรสิ
ในมันไม่ว่างจริง ปวดจานมาก
ขนาดกบมันเงาะยัง บ่เป็นตาได้กินเนาะ
พิตาพิสัก
ตายเบิดแล้วยังสิว่าเป็นตากินจะได้
โหดเอาได้เพียงเอ้ย
โพสต์ไปแล้ว
เขาซื้อตั้งร้อยบาทบ่ได้ฮะ
อะไรจ๊ะ
ผู้ดีมักทูก็มักวิวใหญ่นี่พวกคนนั้นใหญ่เบิดนะเนาะ
อยู่คนละงานสิ
ไว้ให้กระบวยวะเนี่ย ค่อยเห็นมันชนเพียง เกตมันใส่รถเกตมันนะเขาจะ
บ่ได้
เขาจะก้างมันหนามไปใส่
ไม่ได้น้ำลงได้
จะมาก่อนนะพี่น้องเอ้ย มาญาติกิน
โอ้เดี๋ยวถึงเว้ย
จะมาได้ปะ ค่อยนะ
โอ้ไม่ใช่แล้ว
เอ้ยเว้ยมีช่างนี่
เจียวกระปู
นัวนัวนัวเจอกระปูนี่เลี้ยงเลย นัวขนาดเลย
มันว่ามันใช่เจียวกระปู
กินแก้มปลา
ลงไปเล่มมันมันแล้วแล้วก็ขึ้นมา หักหักแล้วก็เอางัวมา ต้มแล้วก็ง่ายแล้ว
ค่อยเพราะว่าซักมาทามงัวมาเครื่องค่อยน้ำมันมั่ง
โอ้
กินมังนาวมัน
แต่
บ่าวโอ้ก็อาน้ำเสื้อผ้ายังน้อยๆนึง
เกี่ยวนี่ใช่
ยังยาวนี่นะ
มันแก่นะ
เอาเบิด
เอาให้ยาวนึงคือนะ
พอละ สุกละ เออเบิดละ
เคยกินไข่มันก่อน อ้าวบีมันก็
เจ้าคือบ่แก่ลาว
ดูสิเด้อเจวเจวก็ได้ ดูสิเด้อ
มีแก้วผงวะปะ
ให้ถุงอย่างแล้วนะ
อืม
พออยู่วะ พอ
อืม พอแล้ว
ปลาเวลากับพ่นเนาะ
อืม บนกิน
มันจังในปดมันจังในกินดิ
อืม
หมอแมวน่ะนั้นได้ โพสโสดได้
โสดเฮ็ดอะไรละเอ็ดดอก
แล้วชาวตาได้คอมเมนต์เนี่ย
อย่าหัวผู้สาว
เบิดโชดแหละบักแมว
อืมใครแน่กระปุกนี่อัดแหนนแท้
แม่บอกบักนัว ไปหมาพี่น้อง
ๆใครใคร คือว่าอัดคากอัดแหน่แหงแท้
โอ้ย
รุนสิได้จูดข้อเอาได้นะ อัดพี่จังกระโดกกระเดีย อัดปองแปงนัวจนว่าไข่ตาดึกตาเรื่น เห็นว่าอัดแหนนก็ได้
หลับเลย อันโบเน่ลุงก็ประเทศเฮียอยู่ว่ะ
บีมันแตกจริงจัง เฮ้ยทำไม ทุกเรื่องมาดอกแค่
ไปพูดเลย
เออสิบ่สุกหรอบ่คือว่า
แต่ว่ามัน
เดี๋ยวต้มเบิร์ดเฉพาะ
มันไปกลุ่มใด
อืมใส่ผักหอมพี่น้อง
ไปลายนะ
พอนะ
ลาย
ลายเหลือง
แต่ลายไอ้เกียเหลือง ข่อยเห็นอยู่นะเขาซื้อนั่นข่อยเห็นข่อยแล้ว
ใช้น้ำพออุจุจีหรอ
ใส่น้ำหลายผัดกินบ่เบิดค่ะ
ใช้จองเลย
นั่นแหละจัก
น่ะอยู่คู่พี่
เราเป็นครับ สองข้าวครับ
ไป
เราจบแค่แล้วจะเห็นแล้ว
ว่าต้มเบิดไหน
บ่อย
มันเข้าเบี้ยเราเลย
ต้มใหม่ได้ไหมเลย เป็นชุดตลอด ตักเอาน้ำมันไปช่วยผมบ่ ต้มดอกแค เรียพี่น้อง ลง เอานี่ใส่ ฮะ เอาใส่น้ำหน่อยให้แค่นะ
เค็มบาดนี้ใส่เกลือสองเถื่อ
ใส่น้ำอีกเลยนี่
จบเสือ
ใส่น้ำอีกนิดหน่อย มาเต็มมา
แล้วนี่ค่อยเจ้าให้แบบนี้ หลับได้หวะ
ให้
ฮุกกะกับกระสิ
มากระเซเขาเอามาอยู่แล้วฮะ
ตอกนะแม่สิเบิ่งหน้าตามันละปิดคลิปนี่
อืม
เยี่ยมจริงๆลูก
นี่พี่น้อง แจ่วปลาตบหลอกแค่หน่อไม้ สุดยอด
นี่บ่อาหารจ้ามัน
อืม มาเด้อมาเด้อแต่ว่าบ่ได้ทายเห็นตอนกินดอกมัดเขาเหมือนมัดนะของมัดบ่เป็นก้นเขา ก็โอเคจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าเด้อพี่น้อง
คนของ
สบายดี